こんにちは。ร้อนหนาวว่า日本語で何ですか？暑い、寒いですね。แล้วก็เหมือนภาษาไทยนะอันนี้ร้อนว่าอากาศร้อนก็สิ่งของร้อนเช่นชาร้อนก็ร้อนร้อนเหมือนกัน日本語も今日は暑いですね。วันนี้ร้อน熱いお茶です。ชาร้อนใช้คำ熱いเหมือนกันแต่ว่าถ้าหนาวนะอากาศหนาวว่าหนาวแต่ ถ้าสิ่งของไม่บอกว่าหนาวเย็นใช่ไหมชาเย็นไม่บอกว่าชาหนาว 日本語もอากาศหนาวว่า寒いแต่ว่าสิ่งของเย็นว่า冷たいです。เช่น今日は寒いですね。冷たいお茶をください。ขอชาเย็นですね。นอกจากนั้นมีคำศัพท์อีกคืออบอุ่นหรือว่าเย็นสบายคือร้อนหนาว暑い寒いว่าความหมายไม่ดีแต่อบอุ่นเย็นสบายว่าความหมายดีใช่ไหม日本語もถ้าดีพูดว่า暖かい暖かいอบอุ่นแล้วก็涼しい涼しいเย็นสบายเย็นดีですคำศัพท์พวกนี้หมายความว่าอุณหภูมิสูงหรือต่ำใช่ไหมแต่ว่าบางครั้งความหมายไม่เกี่ยวกับอุณหภูมิเหมือนภาษาไทยกับภาษาไทยก็บางครั้งพูดว่าใจร้อนใจเย็นอันนี้ไม่เกี่ยวกับอุณหภูมิใช่ไหม日本語もพูดว่าあつい人あつい人คนร้อนคนร้อนคืออะไรดีหรือไม่ดี ไทยว่า暑い国ですね。ประเทศไทยประเทศร้อนหรือใจร้อนคือความหมายไม่ดีแต่ว่าญี่ปุ่นว่าประเทศหนาวคนร้อนว่าสลับกันความหมายดีกับ暑い人คือคนแบบตั้งใจมากๆใส่ใจมากๆครับ อะไรก็ได้เช่นฉันต้องลดน้ำหนักพยายามมากๆอันนั้น暑いแล้วก็ชอบอนิเมะมากๆดูอนิเมะเรื่องทุกอย่างเลยอันนี้ก็熱いโอตาคุแล้วก็ทำงานก็ได้ผมพยายามทำงานมากๆ熱い人ครับบางครั้งก็ วุ่นวายน่ารำคาญแล้วแต่ก็ปกติความหมายดีครับ หรือว่าไม่ใช่กับคน ใช้กับสถานการณ์สภาพก็ได้ครับ เช่นนะ ผมมีนักร้องที่ชอบมากๆ3คนเป็นคนต่างชาติหนึ่งคนของอเมริกาหนึ่งคนของอังกฤษหนึ่งคนของออสเตรเลีย วันหนึ่ง3คนมาญี่ปุ่นด้วยกันและจัดคอนเสิร์ต ผมรู้สึกว่า3คนมาด้วยกันเลยเหรอ ตอนนั้น ผมพูดว่าโอ้暑い เฮ้ยร้อนอันนี้ไม่ใช่ อากาศร้อนแต่ว่า สุดยอดมากตื่นเต้นมากนะครับ 皆さんもเวลาตื่นเต้นมากๆดีใจมากๆลองใจดูว่า โอ้暑いนะครับ แล้วก็ไม่ถึงร้อน อบอุ่น日本語は暖かいね暖かい人ก็มี ภาษาไทยก็ผมเคยได้ อุ่นใจ ก็มีใช่ไหม แต่น่าจะความหมายไม่เหมือนนิดหน่อย日本語は暖かい人คือคน ที่มีน้ำใจ มากๆใจดีครับ เช่นถ้าคนอื่นลำบากอยู่ร้องไห้อยู่ รู้สึกสงสารมากๆไม่ช่วยไม่ได้ คนแบบนั้นเรียกว่า暖かい人ความหมายดีครับ 暑い暖かいร้อนอบอุ่นความหมายดีแต่ เย็นหนาว 日本語は悪いですความหมายไม่ดีครับเช่นつめたい人คนเย็น ถ้าภาษาไทยคนใจเย็นดีใช่ไหม แต่日本語冷たい人คือไม่ดีครับคือ คนอื่นลำบากก็ไม่สนใจ ถ้าตัวเองดีโอเค คนอื่นยังไงก็ได้ เช่นこの人医者ですแต่พูดว่าお金がないなら死んでくださいถ้าไม่มีเงินก็ตายเลย คนแบบนี้เรียกว่าつめたい人นะครับ แล้วก็寒い人คนหนาวก็มี寒い人ไม่เหมือนつめたい人นะครับถ้าพูดว่า寒い人หมายความว่า คน ไม่ตลกไม่สนุกเลย เช่นนะเช่น คนนี้ พูดว่าさようなら<laughs> さよおならคือさようならคือ bye bye แล้วก็โอนาระคือ ตดกับ <laughs> เขาพูดแบบนี้เนี่ย ตัวเองคิดว่าผมตลกมากๆ แต่ คนอื่นฮะพูดอะไรวะไม่ตลกเลยตอนนั้น <laughs> คนญี่ปุ่นเรียกว่า 寒いหนาว <laughs> ไม่ใช่หนาวนะแต่ว่าทำแบบหนาวแล้วเอ้ย寒い何それ寒い皆さんもเวลาคนญี่ปุ่นพูดมุกอะไรอะไรแต่ไม่ตลกเลยพูดว่า เออ寒い寒い寒い <laughs> ก็ได้ครับ วันนี้สองคำร้อนหนาว暑い寒いแต่ความหมายไม่เกี่ยวกับอุณหภูมิあつい人暖かい人つめたい人寒い人皆さんはどれですか？じゃあまた次のビデオで会いましょう。じゃあまた。